เออครานั้นพระองค์ผู้ทรงพบ ฟังจบถ้อยคำขุนช้าง ว่า อ้ายช้างนำไป ให้ได้มา ตำรวจเวรใครว่า ให้ออก ไป เจ้ากรมพระตำรวจ ก็รับสั่ง ถอยหลังออกมา หาชาไม้ จัดคุณหมื่นพลัน ในทันใด สั่งให้นายขุนช้างเป็นผู้ นำ ออกจากกรุงศรีอยุธยา ถึงสุพรรณภาราพอพลบคำ ขุนช้างขึ้นเรือน ไม่เอื้อนอำไปอาบน้ำลูบกายสบาย ใจ